สวัสดีครับสำหรับโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่ากล่องใบหนึ่งเลื่อนลงตามส่วนโค้งของครึ่งวงกลมที่ไม่มีความเสียดทานและชนกับกล่องอีกใบ มีมวลเท่ากันที่วางอยู่พื้นล่างสุดและติดกับใบดังรูปก็คือมีมวล m1 m2 m1 ไหลลงมาชน m2 แล้วติดกันไปดังรูปจงหาว่ากล่องทั้งสองเคลื่อนที่ไปได้สูงสุดเท่าไหร่ให้ตรงนี้จุดปล่อยเป็นความสูงที่เท่ากับรัศมีของ ครึ่งวงกลมตัวนี้ m2 อยู่ข้างล่าง m1 เนี่ย เขาก็จะมีความเร็วเริ่มต้น u 1ที่พิกัด A เนาะซึ่งมีค่าเท่ากับ0ก็คือค่อยๆปล่อยให้ไหลลงมาชนจังหวะที่กำลังจะชนก็เป็น u 1ที่พิกัด B <laughs> เห็นสัญลักษณ์ โอเคเนาะ เพราะนั้นอันนี้อาจจะไม่ต้องเขียนก็ได้เพราะมันมีค่าเป็น0อยู่แล้ว เดี๋ยวจะสับสนมี u หลายตัวเหลือเกินก็คือเริ่มต้นก็คือความเร็วเริ่มต้นเป็น0เนี่ยถูกปล่อยลงมาจนชนณตำแหน่งก่อนชนก็มีความเร็วเริ่มต้นเป็น u 1 b จากนั้นพอตอนเกิดการชนก็เกิดการอนุรักษ์โมเมนตัมเนาะ ชนแล้วติดกันไปขึ้นไปดังรูปตรงนี้ ตอนชนเสร็จปุ๊บได้ความเร็ว vb แล้วขึ้นไปเรื่อยๆจนความเร็วปลายเป็นค่า0หาความสูงณตำแหน่งนี้นะครับว่าได้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นคิดช่วงแรกไปเลยแล้วกันเนาะ ช่วงแรก A ไป B เนี่ย ก็ คิดมวล m1 เนาะ เพราะจาก A ไป B เนี่ยจากจุด A มาจุด B สิ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงมีแค่ มวล m1 ตัวเดียวเนาะเพราะนั้น m2 ก็ไม่ต้องไปสนใจก็ได้ก็ดูว่าจากจุดแรกมาถึงจุดที่2เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นก็เกิดการถ่ายเทพลังงานจาก พลังงานศักย์โน้มถ่วง ลงมาที่จุดล่างสุดกลายเป็นพลังงานจลน์ทั้งหมดเนาะ ก็คือ E A เท่ากับ E ที่จุด B ของมวล M1 นะ จำไว้ว่าเราใช้มวล M1 พลังงานที่จุด A ก็คือ M1 GH ใหญ่นะครับ ส่วนพลังงานที่จุด B ก็คือพลังงานศักย์ทั้งหมดกลายเป็นพลังงาน จลน์ก็เลยได้เศษ1ส่วน2 M1 อันนี้ให้เป็น U1B ยกกำลัง2เนาะ จากสัญลักษณ์ที่สมมุติค่าไว้ เพราะมันคือ1ส่วน2 mv กำลัง2นั่นเองทำไงก็ได้ให้มันเป็นความหมายคือความเร็วแล้วกัน จากนั้นจะเห็นว่า m1 กับ m1 เนี่ยเขาตัดกันได้ ทำไงต่อ หา แทนค่านะครับ ก็คืออันนี้ก็คือ r เราก็จะได้ u 1 b และมีค่าเท่าไหร่นั่นเอง ก็ได้ u เศษ1ส่วน2 u 1 b ยกกำลัง2เนี่ย มีค่าเท่ากับฝั่งขวา g h เนาะ h ก็คือ r ก็ได้ gr นั่นเอง อันนี้แค่แทนค่า h เป็น r เฉยๆนะครับ แล้วเขียนสลับฝั่งซ้ายขวาได้ไม่มีปัญหา จากนั้นย้ายทุกอย่างไปฝั่งนู้น ก็เลยได้ u 1 b เท่ากับ ตอนแรกยกกำลัง2อยู่เนาะ 2gr เพราะฉะนั้น u 1 b จึงมีค่าเท่ากับ square root 2gr นั่นเอง เป็น สมการที่1เพราะข้อนี้เขาไม่ให้ตัวเลขอะไรเรามาเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเจาะตอบได้ในโจทย์ข้อนี้ก็คือพวกภาษาอังกฤษที่เขากำหนดก็คือ r เนาะ นอกนั้นเขาไม่ได้กำหนดสัญลักษณ์อะไรเลย นะครับ อันนี้เขียนเอง <laughs> โจทย์จริงๆมาแค่ตัวนี้นะครับ โอเค เก็บไว้ หลังจากนั้นที่จุด B มันเกิดอะไรขึ้นครับ จุด B เกิดการชนกันเกิดขึ้น ต้องทำไงครับ ต้องคิดเนาะ ไม่ใช่เรียกประกัน ที่จุด B เกิดการชน ก็ใช้อนุรักษ์โมเมนตัมนะครับ ก็คือ ซิกมา P ก่อนชน เท่ากับซิกมา P หลังชน ซิกมา P ก่อนชน ก็คือ m1 u1b บวกด้วย m2 u2 ที่จุด B เท่ากับซิกมา P หลังชน เขาบอกว่าชนแล้วติดกันไป ก็คือชนปุ๊บแล้วมันติดกันทันที เพราะฉะนั้นหลังชนก็มวลคูณความเร็วเหมือนกันก็เป็น m1 บวก m2 มันติดกันก็บวกกันไปเลย คูณด้วย vb เฉยๆแล้วกันนะครับ โอเค ซึ่งเราทราบมาว่าจากรูปเนี่ยวัตถุ B ที่จุด B เนี่ยมันตอนก่อนชนเนี่ยเขาอยู่นิ่งอยู่กับที่ เพราะนั้น U เป็น0ก็ลบไป นอกนั้นแทนค่าเลยครับ ก็จะได้ m1 ก็คือ m เฉยๆเนาะ สมมุติเป็นมวล m ไปแล้วกัน เพราะโจทย์ไม่ให้ภาษาอังกฤษ ว่ามวลมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เนาะ ไม่ให้ตัวแปรมา บอกแค่ว่ามวลมีค่าเท่ากันนะ ตรงนี้ เขาบอกใบแค่นี้ ก็ให้เป็น m เฉยๆแล้วกันนะครับ ใครจะให้เป็นมวลเป็นตัวเลขเลยก็ได้ ไม่มีปัญหา U 1B เท่าไหร่ครับ square root 2GR เนาะ เท่ากับฝั่งขวา M1 บวก M2 M1 M2 ค่าเท่ากันเนาะก็เป็น M บวก M ก็ได้ 2M แล้วก็ VB M ก็ตัด M หมดไป เพราะฉะนั้น VB ได้เท่าไหร่ครับ ก็ย้ายตัวนี้ไปหาร เพราะเราจะเอา VB ไปต่ออีกทอดๆหนึ่งเห็น step การทำไหมครับ เริ่มแรกหาให้ได้ U 1B แล้ว เหตุการณ์ที่ 2 หาเพื่อได้ VB เหตุการณ์ที่ 3 สุดท้ายจะได้ H นั่นเอง ค่อยๆคิดทีละท่อน ของเหตุการณ์เนาะ ตัดกันเพราะนั้น VB ก็จะได้ย้าย 2 ลงไปหารนั่นเอง เอา ลบกระดานฝั่งนี้แล้วกันเนาะ ชึบ ก็เลยได้ว่า VB จึงมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2 square root 2GR นั่นเองเป็นสมการที่ 2 ที่เราได้มาแล้ว ต่อมาทำการคิดช่วงต่อไปเลยครับ ช่วง จาก B ไป C เนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับ ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงพลังงานนะครับ ก็คือเกิดการเปลี่ยนแปลงพลังงานจากพลังงานเริ่มต้นก็คือมีอัตราเร็วและ มีอัตราเร็วด้วยความเร็วตัวนี้ก็คือมีพลังงานจลน์แปลงไปจนกระทั่งวิ่งจนมันหยุดวิ่งไปเอง ก็แปลงจนพลังงานจลน์จนกลายเป็นพลังงานศักย์โน้มถ่วงอีกทีหนึ่งเนาะ ก็คือใช้อนุรักษ์พลังงานนั่นเอง เพราะฉะนั้นคิดช่วง BC ก็ต้องคิด M1 และ M2 เลยเนาะ เพราะว่ามันมีมวล2ตัวเกิด ขึ้นพร้อมกันเนาะก็คือ M1 กับ M2 บวกกันนั่นเอง เขียนเป็นเครื่องหมายบวกเลยก็ได้เนาะ คิด M1 บวก M2 ได้เลย เพราะว่า ตั้งแต่ B ไป C เนี่ยวัตถุทั้งสองเนี่ยติดกันไปเนาะ เพราะฉะนั้นที่ อันนี้ก็เลยได้พลังงานที่จุด B เท่ากับพลังงานที่จุด C นะครับ ก็ลบ กระดานก่อน ลบไปหมดเลย <laughs> ไม่ได้ใช้แล้วล่ะ พลังงานที่จุด B มีอะไรบ้างครับ มีแค่พลังงานจลน์เนาะ เอาตอนหลังชนนะครับ ชนปุ๊บเกิด วงเล็บไว้ตรงไหนนี้ ตั้งแต่หลังชนนะครับ ที่จุด B หลังชนนะครับ เพราะนั้นพลังงานที่จุด B หลังชนจะต้องเท่ากับพลังงานที่จุด C นั่นเอง ก็หลังชนก็ได้เศษ1ส่วน2 m1 บวก m2 คูณ อัตราเร็วหลังชนก็คือ vb กำลัง2เท่ากับ ฝั่งขวาพลังงานที่จุด C มีแค่ mgh ก็คือ m1 บวก m2 คูณ g คูณ h โจทย์ให้เป็น h เล็กเนาะเรา ก็จะเห็นว่า m1 บวก m2 เนี่ยตัดกันหมด แทนค่า vb กำลัง2เข้าไปนะครับ ก็เลยได้ว่าเศษ1ส่วน2 vb กำลัง2ก็คือเศษ1ส่วน2 square root 2gr ทั้งหมดยกกำลัง2ถ้าฝั่งขวาก็คือ gh คิดเลขให้เสร็จเรียบร้อยก็ได้1ส่วน2คูณในวงเล็บได้เท่าไหร่ครับ1ส่วน2กำลัง2ก็ได้1ส่วน4คูณกับ 2gr square root ถูกยกกำลัง2ก็เลย ได้ 2gr เฉยๆ ฝั่งขวาคือ g คูณ h g กับ g ตัดกันได้หมดไป เพราะฉะนั้น2 1 2 2 1 2 หมดไป เพราะฉะนั้น h เลยได้เท่าไหร่ครับ ก็เลยได้เศษ r ส่วน4นั่นเอง เป็นคำตอบ ก็ มันก็ดูค่อนข้าง ถือว่ายากอันนี้ ถือว่าซับซ้อนดีกว่า <laughs> ต้องคิดด้วยความรอบคอบนะครับ ข้อนี้ ก็ไม่แน่ใจว่าจะอธิบายยังไงให้มัน ดูดีกว่านี้เนาะหรืออธิบายยังไงให้ผู้ฟัง เข้าใจมากขึ้น <laughs> ก็เอาเป็นว่าต้องลองไปฝึกลองเขียนตามดูก่อนแล้วกันนะครับ ถือว่าข้อนี้ซับซ้อนอยู่ อธิบายยังยากเลย <laughs> โอเคเนาะ วันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
จะมีเพียงเจ้าตลอดไป จะบ่เฮ็ดให้เจ้าเสียใจ พ่อแม่ผมบอกว่าอยากได้น้องนางมาเป็นลูกไผ่บ่ดูบ่เก่งอะไรก็ได้เพียงอยากได้น้องเป็นไผ่แม่เฮา